ดังนั้นวันนี้หมอจะพาทุกคนมาดูวิธีการคำนวณกราฟที่เราสามารถนำไปใช้เองที่บ้าน เพื่อที่จะดูว่าเราใช้จำนวนกราฟผมเท่าไหร่ก่อนที่จะมารับการรักษา สำหรับใครที่กำลังสนใจที่อยากจะปลูกผมนะคะ อันดับแรกที่เราต้องรู้ก็คือเราใช้จำนวนกราฟผมเท่าไหร่ในการปลูกผม ดังนั้นวันนี้หมอจะพาทุกคนมาดูวิธีการคำนวณกราฟที่เราสามารถนำไปใช้เองที่บ้าน เพื่อที่จะดูว่าเราใช้จำนวนกราฟผมเท่าไหร่ก่อนที่จะมารับการรักษา เริ่มจากการประเมินสัดส่วนใบหน้าให้สวยงามก่อนนะคะ ก็คือลองวัดสัดส่วนใบหน้าดู เพื่อที่จะประเมินว่ารูปหน้าเราเหมาะกับส่วนโค้งเว้าสัดส่วนประมาณไหนนะคะ หลังจากที่ประเมินสัดส่วนใบหน้าแล้วนะคะ เราจะมาเช็คกล้ามเนื้อด้วยนะคะ ว่ามีกล้ามเนื้อสูงแค่ไหน ปกติแล้วเราไม่ควรจะวาดแนวผมเข้ามาในเส้นกล้ามเนื้อนะคะ ทรงที่ออกแบบจะต้องคุยกันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ว่าอยากได้ทรงประมาณไหนเลือกคิ้วเยอะๆเลย โอเค เพื่อที่จะเลี่ยงบริเวณที่มีกล้ามเนื้อนะคะ สำหรับแนวผมเราสามารถลองวาดเองที่บ้านได้นะคะ ว่าเราอยากได้ประมาณไหนก่อนที่จะเข้าไปรับการรักษานะคะ สามารถลองใส่แนวผมเพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นได้นะคะ อันนี้คือทรงคร่าวๆนะคะ จะเห็นว่าสัดส่วนใบหน้าเนี่ยควรจะใกล้เคียงกันในแต่ละส่วนนะคะ เป็น 1 ต่อ 1 ต่อ 1 เนาะ หรืออาจจะเป็น 0.8 ต่อ 1 ต่อ 1 ก็ได้ แล้วแต่ความชอบในการสื่อสารระหว่างหมอกับคนไข้เนาะ บริเวณนี้ก็คือพื้นที่ที่เราแพลนที่จะปลูกผม โดยที่จะต้องปลูกเข้าไปเชื่อมกับแนวผมหลักของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดรอยต่อ สามารถปลูกมาเชื่อมตรงนี้ได้เลย หรือว่าสามารถแจ้งแพทย์ได้นะคะ ว่าอยากได้ประมาณไหน นี่คือพื้นที่ของเคสนี้นะคะ ที่จะทำการปลูกผมลงไป เมื่อเราได้แนวผมที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะลองมาประเมินพื้นที่ดูว่าใช้พื้นที่ประมาณกี่ตารางเซนติเมตรนะคะ ลองทาบดูว่าที่เราวาดไว้เนี่ยใช้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ ด้านขวานะคะ ตามแนวที่เราแพลนจะปลูกเข้าไปนะคะ ก็คือเกินเข้าไปตามแนวลายผมที่บางเพื่อประชิดแนวผมหลักให้ได้นะคะ เพื่อที่จะปลูกแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยต่อเนาะ เมื่อเราได้พื้นที่ที่เราจะทำการปลูกผมมานะคะ เราก็จะมาเทียบดูว่าพื้นที่นี้กี่ตารางเซนติเมตรค่ะ ใกล้ๆกัน ประมาณนะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เราคำนวณได้นะคะ คือฝั่งขวาประมาณ 20 ตารางเซนติเมตร ฝั่งซ้ายก็คือประมาณ 20 ตารางเซนติเมตร ที่นันนินจะปลูกผมจำนวน 55-60 กราฟต่อตารางเซนติเมตร ซึ่งในเคสเนี้ยค่ะมันจะใช้ความถี่ที่ 60 กราฟต่อตารางเซนติเมตรนะคะ เราลองมาดูกันว่าของเคสนี้ใช้จำนวนกราฟผมเท่าไหร่ หลังจากที่คูณ 60 แล้วนะคะ ก็จะตกข้างละ 1,200 กราฟนะคะ เพราะฉะนั้นเคสนี้จะใช้จำนวนกราฟผมทั้งหมด 2,400 กราฟนะคะ ในทุกๆ ครั้งที่เราออกแบบทรงเนี่ยเราก็จะได้จำนวนกราฟออกมาแบบนี้ ถ้าพื้นที่ลดลงจำนวนกราฟก็จะลดลง พื้นที่เพิ่มขึ้นก็จำนวนกราฟเพิ่มขึ้น ดังนั้นรูปทรงหรือรูปแบบแนวผมเนี่ยก็สามารถแจ้งคุณหมอได้ว่าจะอยากได้แบบไหนสูงขึ้นหรือต่ำลงแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนค่ะ